ในโลกที่สับสนและวุ่นวาย ต้นไม้มอบความสงบให้กับเรา พวกเขาไม่ตะโกน ไม่ขยับ แค่นั่งเงียบๆ แต่พวกเขางั้นเหรอ ถ้าผมบอกคุณว่าตอนนี้กระบองเพชรต้นโปรดของคุณกำลังส่งข้อความหาเพื่อนพืชของมันอยู่ล่ะ และข้อความเหล่านี้สามารถช่วยมนุษย์หล่อเลี้ยงโลกได้จริงเหรอ พืชสามารถพูดอะไรกันได้บ้าง ได้ทุกอย่างเลย ช่วยด้วย หรือลงตรงนี้ หรือออกไป หรือผลไม้ของฉันสุกแล้ว และข้อความเหล่านี้ไม่ได้ส่งจากพืชขนาดใหญ่อย่างต้นไม้เท่านั้น แม้แต่ตะไคร่น้ำเล็กๆ ก็สามารถพูดได้ อีกอย่างถ้าคุณเคยได้กลิ่นหญ้าที่เพิ่งตัดใหม่ๆ แสดงว่าคุณกำลังสื่อสารกับต้นไม้ได้จริงๆ พืชมีการสื่อสารที่ซับซ้อนเช่นเดียวกับสัตว์ และมีอะไรมากมายให้ค้นหาเกี่ยวกับเจ้าตัวเล็ก และตัวใหญ่ ช่างพูดช่างพูดเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้พบว่าพืชหลายชนิดสร้างเสียงที่แหลมสูงเกินกว่าที่มนุษย์เราจะได้ยิน นี่คือวิธีที่พวกมันพูดคุยกันเมื่อพวกมันรู้สึกเครียด แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความเครียดเท่านั้น พืชได้สื่อสารกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ตั้งแต่ผู้ล่าไปจนถึงแมลงผสมเกสร แต่ทำไมเราควรพยายามแอบฟังต้นไม้กันหรือเปล่า มันสามารถช่วยเราแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่โลกของเราเผชิญอยู่ในปัจจุบันได้ ในขณะที่ประชากรของเรายังคงเติบโต และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เราจำเป็นต้องหาวิธีที่จะปลูกพืชที่เป็นอาหารให้มากขึ้น บนที่ดินที่น้อยลง และการสื่อสารของพืชอาจเป็นกุญแจสำคัญ เรื่องของเรื่องก็คือ พืชไม่ได้สื่อสารแบบเดียวกับที่เราทำ พวกมันไม่มีระบบประสาท ดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถส่งสัญญาณไปมาได้เหมือนพวกเรา แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น พวกมันกำลังใช้เครือข่ายไปป์และท่อที่ซับซ้อนเพื่อย้ายข้อมูลไปรอบๆ มันดูเหมือนท่อประปามากกว่า ตัวอย่างเช่น หากใบไม้ตรวจพบผู้ล่า หรือการเปลี่ยนแปลงของแสงหรือเสียง มันจะส่งสัญญาณไปยังส่วนที่เหลือของพืช ในทางกลับกัน รากสามารถตรวจจับความแห้งแล้ง และส่งสัญญาณไปยังใบไม้เพื่อประหยัดน้ำได้ สัญญาณไฟฟ้ากำลังเคลื่อนที่ไปตามต้นพืช ผ่านระบบท่อที่ซับซ้อน ซึ่งมีสารเคมีอยู่ภายใน แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด เราสามารถสังเกตการสื่อสารทางไฟฟ้านี้ได้ โดยใส่อิเล็กโทรดที่ส่วนต่างๆของพืช และยังมีเครื่องมือที่สามารถแปลประจุไฟฟ้าเหล่านี้เป็นเสียงที่เราได้ยินได้ ดังนั้นหากพืชได้รับบาดเจ็บ เราจะได้ยินสัญญาณไฟฟ้าที่ออกมาจากบาดแผลนั้นจริงๆ และถ้าต้นไม้สองต้นสัมผัสกัน พวกมันก็สามารถส่งสัญญาณเหล่านี้ถึงกันได้ และไม่ใช่แค่การตรวจจับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมเท่านั้น ลองมาดูตัวอย่างต้นกาบหอยแครงและพืชที่อ่อนไหวอย่างไมยราบกัน พวกมันใช้สัญญาณไฟฟ้าทุกครั้งที่ถูกสัมผัส เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น พวกมันจึงส่งสัญญาณที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองที่ไม่เหมือนใคร ต้นกาบหอยแครงจะปิดปากเพื่อดักจับเหยื่อ ในขณะที่พืชที่ไวต่อการขยับอย่างไมยราบใช้เพื่อสลัดแมลง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องของสัญญาณไฟฟ้าเท่านั้น มันยังมีสารเคมีต่างๆอีกด้วย ฮอร์โมนมีบทบาทสำคัญที่นี่ ฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าออกซิน จะถูกผลิตขึ้นที่ยอดของต้นไม้ และไหลลงมาด้านล่าง มันทำให้ต้นไม้รู้ว่าทางไหนคือด้านบน นั่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับต้นอ่อน ที่พยายามทำลายพื้นผิวดิน และรับแดด แต่ไม่ใช่แค่การเติบโตและการพัฒนาเท่านั้น เมื่อพืชตกอยู่ในอันตราย พืชจำเป็นต้องตอบสนองอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันตัวเอง ดังนั้นพืชหลายชนิดจึงส่งฮอร์โมนที่เรียกว่ากรดจัสโมนิกออกมา เพื่อเริ่มสร้างสารพิษ และป้องกันตัวเองจากผู้ล่า เช่นแมลง มันเหมือนกับว่าต้นไม้กำลังบอกตัวเองว่า เฮ้ เราต้องสู้กลับนะ ต้นไม้บางชนิดสามารถตรวจจับเมื่อพืชชนิดอื่นกำลังตอบสนองต่ออันตรายได้ หนูสามารถได้ยิน ในขณะที่แมลงสามารถได้กลิ่นสัญญาณเคมีที่ส่งออกไป ลองจินตนาการดูว่าคุณกำลังเดินอยู่ในป่า และได้ยินเสียงต้นไม้ร้องว่า โอยจากระยะไกลดู นั่นฟังดูน่าขนลุกอยู่นะ เรายังไม่มั่นใจว่าสัญญาณเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ตั้งใจ หรือเป็นเพียงผลพลอยได้จากการตอบสนองของพืช แต่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าพืชสามารถส่งเสียงได้จริง งั้นมาพูดถึงมันกันเถอะ การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่าพืชสามารถสื่อสารผ่านเสียงอัลตราโซนิกได้ เมื่อพวกมันเครียด เสียงเหล่านี้สามารถถูกตรวจจับได้ด้วยไมโครโฟนที่ไวต่อเสียงเรียกของค้างคาว และพืชหลายชนิดก็ส่งเสียงเหล่านี้ เช่นกระบองเพชรและมะเขือเทศ แมลงและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสามารถได้ยินเสียงเหล่านี้ได้ ซึ่งฟังดูคล้ายกับเสียงป๊อป โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรูหราใดๆ นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้การค้นพบนี้เพื่อค้นหาวิธีใหม่ๆในการวินิจฉัย รักษา และตรวจสอบพืช โดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย แม้ว่าเราอาจไม่สามารถได้ยินได้ แต่พืชสามารถสื่อสารกันผ่านสารเคมี เมื่อหญ้าถูกตัด มันจะปล่อยกลิ่นที่เป็นสัญญาณบอกความทุกข์ให้กับพืช มันเป็นกลิ่นเดียวกับที่ทำให้เรานึกถึงกิจกรรมกลางแจ้ง และทำให้เรารู้สึกดีได้ กลิ่นนี้ยังปล่อยออกมาเมื่อหนอนผีเสื้อกินพืช และมันสามารถดึงดูดแมลงอื่นๆที่จะมากินหนอนผีเสื้อได้ กลิ่นเหล่านี้เรียกว่าสารระเหย และสามารถเดินทางได้ไกล และกว้างทั้งทางด้านบนและล่าง พืชแต่ละชนิดมีการผสมผสานของสารระเหยที่เป็นเอกลักษณ์ ในพืช สารระเหยเป็นสารเคมีที่มีวัตถุประสงค์ต่างๆ พวกมันมีพลังดึงดูดแมลงผสมเกสรมาที่ดอกไม้ นำพวกมันไปหาแมลงที่ไม่ผสมเกสร และเชื้อเชิญผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ให้ไปหาผลไม้ นอกจากนี้ยังสามารถกีดกันและป้องกันผู้ล่ากินพืชได้ด้วย สารระเหยเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาจากใบไม้ และเมื่อพวกมันมีความเข้มข้นถึงระดับหนึ่ง พวกมันจะทำให้มึนเมา และทำให้ผู้ล่าระคายเคือง ดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถกินพืชได้อีกต่อไป เช่นเดียวกับคนที่มีน้ำหอมมากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น ต้นไม้ต้นข้างเคียงสามารถตรวจจับสัญญาณเคมีเหล่านี้ และเริ่มเตรียมตัวเองเพื่อป้องกันสัตว์นักล่าที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน พืชมีวิธีพิเศษในการระบุญาติและต้นอื่นๆในชุมชน ตัวอย่างเช่น เมื่อพืชตรวจพบลูกหลานของตนเอง พืชจะปรับพฤติกรรมเพื่อช่วยให้พืชเติบโต แทนที่จะแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากร นอกจากนี้พืชยังปล่อยสารระเหยใต้ดิน โดยเฉพาะในป่าเพื่อส่งสัญญาณไปยังเชื้อรา เชื้อราเหล่านี้สามารถพันรอบราก และรวบรวมสารอาหารสำหรับพืช เพื่อแลกกับน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้น จากการสังเคราะห์ด้วยแสง ความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันนี้ เรียกว่าความสัมพันธ์ทางชีวภาพ หรือภาวะพึ่งพาอาศัยกัน ในป่าต้นไม้มีความสัมพันธ์กับเห็ดราหลายชนิด และเห็ดราแต่ละชนิดมีความสัมพันธ์กับต้นไม้หลายชนิด ความสัมพันธ์เหล่านี้ก่อตัวเป็นไมคอไรซา หรือรากของเชื้อรา เครือข่ายที่ซึ่งเชื้อราเชื่อมโยงต้นไม้เข้าด้วยกัน เมื่อเชื้อราพบรากของต้นไม้ การแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจก็เกิดขึ้น พวกมันแลกเปลี่ยน RNA ขนาดเล็กที่สามารถเปลี่ยนแปลงการตอบสนองทางพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิตอื่นได้ หากเชื้อราเป็นเพื่อน มันจะส่งสัญญาณให้พืชรู้ว่าสามารถไว้วางใจได้ และช่วยให้พืชเติบโต แต่ถ้าเชื้อราเป็นศัตรู RNA ขนาดเล็กจากเชื้อราจะไปปิดการทำงานของยีนป้องกันของพืชทำให้เชื้อราโจมตีได้ง่ายขึ้น หากคุณคิดว่าต้นไม้สามารถแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรเท่านั้น ลองคิดใหม่ดูอีกครั้ง จริงๆ แล้วพวกมันสามารถแบ่งปันสารอาหารและน้ำให้กันและกันได้ หากพวกมันเชื่อมต่อกันใต้ดิน ด้วยเชื้อราชนิดเดียวกัน เชื้อราทำหน้าที่เหมือนสะพานเล็กๆ เชื่อมรากของต้นไม้ต่างๆ เข้าด้วยกัน และช่วยให้พวกมันแลกเปลี่ยนทรัพยากรกันได้ อันที่จริงต้นไม้ที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในป่าบางต้น มักเป็นต้นไม้ที่ทำหน้าที่เป็นพยาบาล โดยให้การสนับสนุนและสารอาหารแก่ต้นไม้อายุน้อยที่อ่อนแอ แต่ไม่ใช่แค่เชื้อราเท่านั้นที่มีความสำคัญต่อพืชที่อยู่ใต้ดิน นอกจากนี้ยังมีจุลินทรีย์มากมายที่ช่วยพืชเติบโตและต่อสู้กับโรคได้ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้ยึดติดกับรากของพืช ก่อตัวเป็นแผ่นชีวะที่ลื่นไหล ซึ่งเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ แบคทีเรียเหล่านี้สามารถช่วยให้พืชดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือแม้แต่เพิ่มการป้องกันจากโรคตามธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ยังคงสำรวจโลกอันน่าทึ่งของปฏิสัมพันธ์ระหว่างพืชกับจุลินทรีย์ และยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้ แต่เมื่อเราศึกษาความสัมพันธ์เหล่านี้ต่อไป เราอาจค้นพบวิธีใหม่ๆ ในการปรับปรุงความสมบูรณ์ของดิน และช่วยพืชเจริญเติบโตได้ แม้ในสภาวะที่ยากลำบากที่สุด และนั่นอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในการเลี้ยงดูประชากรโลกของเราที่เพิ่มขึ้น